สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้แม่น้องซันก็จะพามาดูวิธีการติดตั้งวงกบประตูบ้านน็อคดาวน์กันค่ะ วงกบและประตูที่ใช้นะคะก็จะเป็นขนาด สองเมตรคูณแปดสิบเซนติเมตรค่ะ ก็จะเป็นวงกบไม้นะคะ วงกบที่เราซื้อมานะคะ เราก็จะต้องนำมาประกอบและใช้ตะปู ตียึดหัวของวงกบแบบนี้ก่อนนะคะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะนำวงกบไปติดตั้งค่ะ
มือเนี่ยตะ เออ
เราจะทำการติดตั้งกับโครงเหล็กบ้านน็อคดาวน์นะคะ
นี่วะตอบ
วิธีการติดตั้งนะคะ เราก็จะทำการจับระดับน้ำนะคะ
เออ
จากนั้นก็จะทำการยึดสกรูไม้กับเหล็กแบบนี้ค่ะ
ผู้หลัก กลางไหนวะ กลางก็ได้เบิดแล้วล่ะ สวยงาม
เมื่อติดตั้งวงกบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการติดบานประตูค่ะ บานประตูบานนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่ ใหญ่กว่าวงกบประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะคะ เราจะต้องทำการใส่ไม้ออกค่ะ หลังจากวัดขนาดของวงกบแล้วนะคะ เราก็จะทำการตีเส้นค่ะ จากนั้นเราจะใช้เลื่อยวงเดือนนะคะ เล็มไม้ที่เป็นส่วนเกินออกค่ะ
ฉากมาขีดตัวนี้ตะ อืม
เพราะว่ามันกดบ่ยาก
อ่าเดี๋ยวเราไปเราไปนี้ละ
จากนั้นเราจะใช้กบใส่ไม้เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยอีกทีนะคะ เมื่อได้ขนาดของบานประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการติดตั้งบานพับค่ะ ประตูบานนี้นะคะ เราก็จะใส่บานพับทั้งหมดสามอันค่ะ วิธีการติดตั้งบานพับก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เราสามารถที่จะยึดบานพับกับประตูได้ทันทีค่ะ หรืออีกวิธีนะคะ ช่างก็จะทำการบากไม้ก่อนที่จะใส่บานพับลงไปค่ะ
ไป
เมื่อติดบานพับเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถยกประตูมาติดตั้งกับขอบวงกบได้เลยค่ะ เราจะใช้น็อตสกรูดำสำหรับยิงไม้นะคะ ยึดประตูกับวงกบแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวเออใส่ตึ๊กก่อนนึง อืมจับไว้ก่อนนะนี่
นี่ก็จะเป็นตัวอย่างสกรูที่ใช้ยึดบานพับประตูนะคะ สำหรับบานพับบานที่สามนะคะ เราจะทำการติดตั้งภายหลังค่ะ เราก็จะทำการวัดตลับเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการแบ่งครึ่ง และก็ติดตั้งบานพับค่ะ
อืม ตั้ง ถือว่าละถือก็
บางทีง่ายๆนะ เม็ดที่สิบหารสองก็ยังได้ใช้ เครื่องคิดเลข
ยังคิดเล็กเอามันค่อยเร็วนะ
เดี๋ยวมือมือค่อยๆทำไม่ทันนะ
บางทีก็คิดบ่ทันเลย
พอได้พอได้ตรงนี้พอได้
เมื่อติดตั้งบานประตูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งกลอนประตูค่ะ กลอนประตูนะคะ เราสามารถติดตั้งทั้งด้านบนและด้านล่าง แล้วก็ตรงกลางแบบนี้ได้ค่ะ
ลงมาแน่นๆเลย
เราก็จะใช้น็อตสกรูดำในการยึด กลอนประตูนะคะ สำหรับขั้นตอนการติดตั้งบานประตูอาจจะไม่เสร็จสมบูรณ์แบบนะคะ เนื่องจากไม่ได้ถ่ายทำทุกขั้นตอนต้องขออภัยด้วยค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เห็นไหม อมยิ้มเราก็ไม่ได้ซื้อมาค่ะ